สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ channel รีวิวพระวันนี้ผมมีของดีของแรงมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้ร่วมบุญกันอีกเช่นเคยครับ กับเบี้ยแก้รุ่นเศรษฐีเจ้าทรัพย์หลวงปู่อุดมทรัพย์สิริคุตโตวัดเวฬุวันธรรมารามตำบลพยุอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษครับ ท่านเป็นศิษย์เอกสืบสายพุทธาคมหลวงปู่หมุนแห่งวัดบ้านจานครับ วันนี้ผมมีมาแบ่งปันด้วยกันทั้งหมดสามรายการ รายการที่หนึ่งจานอักขระยันต์ด้วยหมึกเขียวด้านหลังฝังแผ่นโค้ดเงินแท้ ฝังตะกรุดเงินคู่ ฝังรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณฝังพลอยเสกและติดจีวรสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัวครับ รายการที่สองจานอักขระยันต์ด้วยหมึกสีทอง ด้านหลังฝังแผ่นโค้ดเงินแท้ฝังตะกรุดเงินคู่ ฝังยันแปดทิศ ฝังพลอยเสก และติดจีวรสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัวครับ รายการที่สามจานอักขระยันต์ด้วยหมึกเงินด้านหลังฝังแผ่นโค้ดเงินแท้ฝังตะกรุดเงินคู่ฝังรูปหล่อพญาครุฑ ฝังพลอยเสก และติดจีวรสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัวครับ วันนี้ผมได้มาแบ่งปันด้วยกันนะครับ รายการละห้าสิบตัวนะฮะรวมทั้งหมดคือหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับที่ได้มาแบ่งปันวันนี้นะครับ หากลูกค้าท่านไหนนะครับจองครบทั้งสามรายการนะครับรายการที่หนึ่ง หนึ่งตัว รายการที่สอง หนึ่งตัว รายการที่สาม หนึ่งตัวนะครับรวมเป็นสามตัวนะครับแถมฟรีเบี้ยแก้เบี้ยจันหนึ่งตัวนะครับสำหรับเบี้ยแก้เบี้ยจันนะครับจะจานอักขระยันต์ด้วยหมึกสีแดงด้านหลังฝังตะกรุดเงินหนึ่งดอก ติดแบงค์เสกสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัวครับนะฮะ พูดให้เข้าใจง่ายก็คือจองสามได้สี่นั่นเองครับนะฮะสำหรับราคาร่วมบุญเช่าบูชานะครับ ตัวละสองร้อยบาทนะครับค่าจะส่งห้าสิบบาทนะครับเอาหนึ่งตัวค่าส่งห้าสิบบาทเอาสองตัวค่าส่งห้าสิบบาทเอาสามตัวหกร้อยบาทพร้อมโอนเงินจัดส่งฟรีนะฮะใครไม่สะดวกโอนเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ครับเก็บเงินปลายทางก็จะมีค่าจัดส่งเจ็ดสิบบาทนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับรุ่นนี้วัตถุประสงค์ดีนะครับสมทบทุนนะครับร่วมก่อสร้างศาลาการประเรียนที่วัดเวฬุวันธรรมารามกับหลวงปู่อุดมทรัพย์สิริคุตโตครับ อานิสงส์ผลบุญของการสร้างศาลาการประเรียน ในครั้งพุทธกาลนะก็ได้มีกล่าวไว้ว่า ความหนึ่งนะครับพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสกับพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ นันทิยะได้ถวายศาลาแก่พระบรมศาสดา ความว่านันทิยะเป็นมหาทานบดี สร้างวิหารที่ป่าอิสิปตนะ พร้อมด้วยเครื่องเสนาสนะ แล้วทำมหกรรมการฉลองอย่างมโหฬาร ถวายแก่พระภิกษุสงฆ์มีองค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน ได้หลั่งน้ำทักขิโนทก ตกลงเหนือฝ่าพระหัตถ์ พระบรมศาสดาในขณะนั้น ปราสาทอันเป็นทิพย์สำเร็จแล้วด้วยแก้วเจ็ดประการ ใหญ่สิบสองโยชน์ สูงสิบเจ็ดโยชน์ เพียบพร้อมไปด้วยนางเทพธิดาก็ได้อุบัติขึ้นในเทวโลกรอคอยนันทิยะอยู่ ครั้นนันทิยะสิ้นชีพทำลายขันแล้ว ก็จะได้ไปเสวยสมบัติในเทวโลก อันรอคอยอยู่นั้นมีนามปรากฏว่านันทิยะเทพบุตรบริโภคทิพยสมบัติ อันมีนางฟ้าเป็นบาทบริจาริกาแวดล้อมบำเลออยู่ทุกทิพราตรีกาล สุขเกษมสำราญอยู่ในทิพวิมานนั้นอย่างไม่มีส่างซา ครั้นนันทิยะหมดสิ้นแล้วซึ่งบุญ จะลงมาจุติยังโลกมนุษย์ นันทิยะจะมีบริวารมาก ชื่อเสียงของเขาจะดีงามขจรไกลมีแต่คนยกย่องสรรเสริญเป็นผู้มีปัญญามากเป็นผู้มีโภคทรัพย์บริบูรณ์ สำหรับพุทธคุณของเบี้ยแก้นะครับช่วยแก้คุณไสยแก้อาถรรพ์ขับไล่สิ่งอัปมงคลต่างๆป้องกันพูดผีปีศาจสัมภเวสีผีเร่ร่อนไม่กล้าเข้าใกล้นะครับป้องกันลมเพลมพัด เป็นมหาอุดคงกระพันชาตรีและช่วยให้เราแคล้วคลาดจากพยันตรายต่างๆช่วยแก้จนเสริมบารมีให้โชคให้ลาภค้าขายดีเป็นเศรษฐีทันใจครับ โบราณว่าหากมีปัญหาติดขัดในเรื่องไหนไม่มีทางออกหรือแก้ไขไม่ได้ ท่านให้บูชาเบี้ยแก้แล้วรำลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ที่ปลุกเสกเบี้ยแก้ ให้ท่านช่วยแก้ไขในสิ่งที่เรากุ้มใจ เรื่องร้ายๆที่เรากุ้มใจเป็นกังวลแก้ไขไม่ได้ก็จะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นครับ คนที่ชื่นชอบในวัตถุมงคลนั้นมักจะมีเบี้ยแก้ติดตัวอย่างน้อยคนละหนึ่งตัวกันทุกคนครับ เพราะอาถรรพ์คุณไสยต่างๆเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นบางทีเราอาจจะไปลบหลู่เจ้าที่เจ้าทางในสถานที่อาถรรพ์ต่างๆโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจก็มีครับ พกเบี้ยแก้ติดตัวไว้อุ่นใจครับพกเบี้ยแก้ติดตัวก็เหมือนเราใส่เสื้อเกราะกันกระสุนครับ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะยิงปืนใส่เราเมื่อไหร่ แต่ถ้าเราใส่เสื้อเกราะไว้ อย่างน้อยเราก็ปลอดภัย ไม่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต เบี้ยแก้ก็เช่นกันครับ เบี้ยแก้นั้นถ้าเป็นต้นตำรับดั้งเดิมของหลวงปู่รอดวัดนายโลง ปัจจุบันมีราคาเช่าหากันที่หลักล้านบาทครับ หลวงปู่อุดมทรัพย์เนี่ยท่านมีชื่อเสียงนะโด่งดังมานานแล้วนะครับ มีลูกศิษย์ลูกหาทั้งชาวไทยและชาวจีน ชาวมาเลเซีย ชาวสิงคโปร์ และไต้หวันครับ สำหรับท่านไหนที่ยังไม่รู้จักหลวงปู่อุดมทรัพย์ ผมขออนุญาตนำเรียนประวัติของท่านให้ฟังดังนี้ครับ หลวงปู่อุดมทรัพย์สิริคุตโต หรือที่เรารู้จักกันในนามพระอาจารย์จ่อย วัดเวฬุวันธรรมาราม ตำบลพยุ อำเภอพยุ จังหวัดศรีสะเกษ ท่านเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ณ ที่บ้านหนองลม อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว คุณพ่อลี และคุณแม่ตุ่นสว่างกุล ได้ให้กำเนิดบุตรชายคนที่แปด จากจำนวนพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน เก้า คน เด็กชายคนนี้มีรูปร่างเล็กกว่าลูกคนอื่นๆ พ่อจึงตั้งชื่อว่าจ่อย ซึ่งเป็นภาษาอีสานหมายถึงผอมแห้ง เด็กชายจ่อยได้เป็นกำลังสำคัญของครอบครัว โดยการช่วยทำงานทุกอย่างเหมือนดั่งเด็กโต ในยามว่างสิ่งหนึ่งที่เป็นกิจวัตรประจำวันของเด็กชายจ่อย คือชอบไปนั่งคุยกับพระที่วัด ถามเรื่องบาปบุญคุณโทษว่ามีจริงไหม บาปอยู่ที่ไหน บุญอยู่ที่ใด เป็นคำถามที่พระในวัดมักจะถูกถามอยู่เสมอ ซึ่งพระในวัดท่านก็ตอบว่า ถ้าอยากรู้ว่าบาปบุญมีจริงไหม ก็ลองมาบวชดูแล้วจะรู้เอง คำตอบที่พระท่านตอบมา ทำให้ในวันนั้น เด็กชายจ่อยฝังใจในการหาคำตอบ พอเริ่มโตเป็นวัยรุ่นจึงได้ไปขออนุญาตคุณพ่อกับคุณแม่ว่า บัดนี้ครอบครัวก็เป็นปึกแผ่นแล้ว ผมจึงอยากจะขอบวชเรียน เพื่อศึกษาหาคำตอบที่สงสัยมาเนิ่นนาน เมื่อพ่อแม่ได้ฟังดังนั้น ก็ยินดีร่วมอนุโมทนา อนุญาตให้บวชเป็นสามเณรในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ณ วัดบ้านด่าน จนอายุครบบวชในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ ณ วัดบ้านด่าน ตำบลเกาะลอย อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี และได้รับฉายาว่าสิริคุตโต มีความหมายถึงผู้มีสิริคุ้มครอง และได้ร่ำเรียนพุทธาคมกับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน จนแตกฉานและช่ำชองในอักขระเลขยันต์หลังจากนั้นพระจ่อยก็ออกธุดงค์เข้าป่าปลีกวิเวก เพื่อแสวงหาโมกขธรรม ในขณะที่ท่านออกธุดงค์อยู่นั้น ได้พบเจอครูบาอาจารย์มากมายหลายรูป และได้ขอศึกษาสรรพวิชากับพระเกจิอาจารย์มากมายหลายรูปในขณะออกธุดงค์อาทิเช่น หลวงพ่อลือวัดคำหยาด จังหวัดอ่างทอง ร่ำเรียนสรรพวิชาสายสมเด็จลุนวัดเวินชัย และยังได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่หมุนแห่งวัดบ้านจาน และหลวงปู่หมุนท่านยังรับเป็นลูกบุญธรรม และให้คอยติดตามท่านไปทุกที่ เมื่อหลวงปู่หมุนท่านได้รับกิจนิมนต์ให้ไปปลุกเสกวัตถุมงคลที่ไหน ท่านมักจะพาพระอาจารย์จ่อยไปด้วยทุกครั้ง และพระอาจารย์จ่อยยังฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน หลวงปู่ละไมสำนักสงฆ์สวนสมุนไพร และหลวงปู่ครูบาเที่ยงธรรม ปัจจุบันหลวงปู่อุดมทรัพย์ท่านมีอายุ หกสิบสอง ปี สี่สิบสอง พรรษา ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดเวฬุวันธรรมาราม ตำบลพยุ อำเภอพยุ จังหวัดศรีสะเกษครับ สำหรับเบี้ยแก้รุ่นนี้นะครับ จะมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ในวันจันทร์ที่ หนึ่ง สิงหาคมนะครับ อีกประมาณ สอง วันนะครับ สำหรับคุณสุภาพบุรุษผู้ใจดี และคุณสุภาพสตรีผู้ใจกุศลนะครับ ท่านไหนนะครับ อยากจะร่วมบุญติดต่อเช่าบูชานะครับ ผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อเช่าบูชาไว้ที่หน้าจอนะครับ โดยมีเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม สอง ห้า เจ็ด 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 แปด เพจ เฟซบุ๊ก ชื่อลุ้นเนื้อซีนเดิม หรือท่านไหนจะเอามือถือสแกน คิว อาร์ Code อยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ หรือเพิ่มเพื่อนผ่าน ไอ ดี ไลน์ ก็อยู่ที่หน้าจอครับ สำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ